ทั้ง สี่ห้า พรรคการเมืองนี้คาดการผิด เพราะเชื่อว่าพรรคก้าวไกลยึดมั่นในหลักการ แต่ผิดคาดครับ พรรคก้าวไกลยอม สัญญาณที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ ต้องยอมรับว่า เหนือความคาดหมาย พลิกความคาดหมายของฝ่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะกลุ่มที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งปัจจุบันก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐ พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา ทั้ง สี่ห้า พรรคการเมืองนี้ คาดการผิด ที่คาดการผิดก็เพราะว่าทุกคนเชื่อ ว่า พรรคก้าวไกลจะไม่มีวันยอมตามเงื่อนไข ที่ พรรคเพื่อไทยเสนอนั่นคือตำแหน่ง ประธาน สภาผู้แทนราษฎร เพราะทุกคนมองเหมือนกันหมด มองเหมือนกันหมดว่าถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลยอมสูญเสียหลักการที่พรรคลำดับหนึ่งจะต้องได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรไปคือยอมให้คนอื่น มาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งไม่ใช่คนจากพรรคก้าวไกล ทุกคนประเมินว่านี่คือการตัดสินใจที่จะไม่เกิดขึ้น จากพรรคก้าวไกล เพราะ เชื่อว่าพรรคก้าวไกลยึดมั่นในหลักการยึดมั่นในจุดมุ่งหมายคือการเอาชนะทางการเมือง แต่ผิดคาดครับ ผิดคาดที่พรรคก้าวไกลยอม ยอมก็คือการยอมนี่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันอาทิตย์ ในช่วงเย็นแล้วจนกระทั่งช่วงกลางคืน ซึ่งก็ออกจากปากของเลขาธิการพรรคก้าวไกลเองว่าไปคุยกับ ท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทาหัวหน้าพรรคประชาชาติที่บ้านจนเกือบถึงเที่ยงคืน และก่อนหน้านั้นก็มีการเจรจากัน ระหว่างพรรคเพื่อไทย กับ ท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทาตั้งแต่ช่วงตอนค่ำ หรือช่วงบ่ายแก่ๆของวันอาทิตย์ สิ่งที่ทุกคนรู้ทุกคนทราบก็คือพรรคประชาชาติเกิดขึ้นจากการที่ คนที่เคยอยู่ร่วมกับพรรค ไทยรักไทยและมาเป็นพรรคพลังประชาชนและมาเป็นพรรคเพื่อไทยนั้น ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เขาไม่สามารถจะลงสมัคร ในนามพรรคเพื่อไทยได้ เพราะ คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังมีความ ไม่ยอมรับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณและพรรคไทยรักไทยลามมาถึงพลังประชาชนลามมาถึงพรรคเพื่อไทย เพราะจากการใช้กำลังเข้าปราบปราม อย่างรุนแรงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ของนายกรัฐมนตรีทักษิณในตอนนั้น ทำให้เหตุการณ์ตากใบเหตุการณ์กือเซะและเหตุการณ์ต่างๆนานาที่เกิดขึ้น ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กลายเป็นบาดแผลทางใจที่คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบกับตระกูลชินวัตร จึงทำให้กลุ่มวาดะซึ่งนำโดยท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทาเนี่ย จำเป็นจะต้องไปทำพรรคอื่น ส่วนคนที่มาอยู่พรรคประชาชาติก็ล้วนแล้วแต่มีความใกล้ชิดกับพรรคเพื่อไทยใกล้ชิดกับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ทุกคนนะครับแต่มาลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยไม่ได้เพราะ จะแพ้เลือกตั้ง เพราะคนไม่มีวันลืมการกระทำของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ช่วงต่อเนื่องถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงจำเป็นจะต้องแยกออกมาทำพรรคการเมืองต่างหาก หลายคนก็มองว่าพรรคประชาชาติคือพรรคสาขาของพรรคเพื่อไทยที่มีพื้นที่เฉพาะอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนใต้ จะเข้าใจอย่างนั้นก็ได้ครับจริงหรือไม่จริง ผมว่าทุกท่านที่มีวิจารณญาณเนี่ยรู้คำตอบนี้ดี ดังนั้นเมื่อพื้นฐานข้อมูลเป็นอย่างนี้ ฝั่งขั้วอำนาจเดิมที่เคยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เขาจึงไม่เชื่อไง ว่าพรรคก้าวไกลจะยอม ให้บุคคลที่เสมือนหนึ่งเป็นสาขาหนึ่งของพรรคเพื่อไทยนี่ขึ้นมาเป็น ประธาน สภาผู้แทนราษฎร แต่กลายเป็นว่า เกมพลิกครับ พรรคก้าวไกลยอม นี่ก็ผิดความคาดหมายนะครับผิดความคาดหมายที่พรรคก้าวไกลยอมเมื่อผิดความคาดหมายทำให้เกมนี้ ไม่เป็นไปตามปกติ